Some days I'm not myself. There's no one I can turn to.
สวัสดีครับ มาดูกันต่อเลยครับกับ part ที่ 7 ของ Goalkeeper Career Mode ครับผม แล้วก็ขอบคุณ feedback ที่ดีมากๆเลยครับ กับยอดไลค์ 556 ไลค์ครับผม แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่มาช้าครับ และใน part นี้นะครับเราก็จะมีเล่นทั้งหมด 2 เกมนะครับผม ซึ่งผมยังไม่ได้ดูเลยว่าเราจะพบกับใครบ้างครับ ก็เดี๋ยวรอไปลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าเนาะ และก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมลุ้นมาตั้งแต่ช่วงที่ฤดูกาลเปิดเลยครับ คือการได้ 3 แต้มแรก และตอนนี้ก็ยังไม่ได้ครับ 3 แต้มแรกของทีมเรายังไม่มีเลย ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับผมลุ้นอีกแล้วครับ <laughs> ลุ้นทุก part ครับผมกับ 3 แต้มแรกของฤดูกาลว่าจะมาใน part นี้หรือไม่ครับผม มาครับผมเกมแรกของ part นี้ครับออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับจะออกไปเยือนกิลลิงแฮมครับผมซึ่งกิลลิงแฮมนะครับผมก็อยู่ในอันดับที่ 20 นะส่วนออกฟอร์ดของเราครับอยู่อันดับที่ 21 แล้วก็มีคะแนนเท่ากันที่ 4 คะแนนนะครับแต่ผลต่างประตูได้เสียเขาดีกว่า ถ้าเกมนี้เราชนะครับเรามีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงอันดับที่ 16 เลยนะแต่ก็ยังต้องลุ้นให้ทีมที่อยู่เหนือกว่ากิลลิงแฮมแพ้นะครับผมเพราะว่าคะแนนทีมหัวจากกิลลิงแฮมขึ้นไปก็จะเป็นทีมที่มีคะแนนอยู่ประมาณ 6 คะแนนแทบทุกทีมเลยครับโอเคไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับผม
Well, sometimes as a footballer, you
มาครับผมเกมนี้เป็นเกมเยือนนะครับผมสภาพอากาศก็โอ้โหฝนตกลงมาอย่างหนักครับ ช่วงนี้ที่อังกฤษทำไมฝนตกหนักจังวะ เหนื่อยแบบผมว่าเหนื่อยแน่ๆครับอย่างนี้
To help me describe all the action and all about action from League One coming
โอ้โหดูดิครับโอ้โหฝนตกนะ เม็ดเบิ่มเลยเห็นชัดเลยครับผมสำหรับเม็ดฝน กินน้ำมันคันคอมากเลยตอนนี้ <coughs> ผมกลัวจะไอไปด้วยเล่นไปด้วยมากเลย โอเค กิลลิงแฮมนี่ผมไม่รู้จักใครเลยนะครับผม ทีมมันผมยังไม่รู้จักเลย เพิ่งมาอ่านชื่อนะครับผม มาดูทางด้าน line up ของกิลลิงแฮมกันหน่อยครับ ไม่คุ้นเลยว่ะแต่ละคน โอเคเดี๋ยวดูหน่อยดีกว่าว่าเขาเล่นระบบอะไรครับ ระบบที่เขาเล่นครับผมเป็น 4-3-3 นะครับกลางรับตัวหนึ่ง เป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง 2 ตัว CM โอเคไม่เป็นไรไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับต้องมาดูเพื่อนร่วมทีมเราแม่ง <laughs> จะดีแค่ไหนครับผมหวังว่านัดนี้จะโชว์ฟอร์มดีกันนะ มาดูทางด้านของออกฟอร์ดหน่อยครับผมผู้รักษาประตูเป็นเจ้านุครับผมไอ้นุของเราแบ็คขวาเป็นแซมลองครับเซนเตอร์คู่นั้นนี้เป็นมอกับมูซินโญ่ฝั่งซ้ายเป็นลัฟฟี่ครับผม กลาง 3ตัวนะ
It's all about individuals who can get the better of the player you're playing against.
ครับเป็นแม็กเร น เบนาแกน แล้วก็เคลลี่ครับผมหน้าครับผมมี
And in this formation, certainly the winger's going to be key on either side.
ฟอร์ดมีไทเลอร์แล้ว ก็ เฮนรี่ครับถือว่าโอเค
In the long come in the box, he needs some support from one of those three midfield players making runs into the penalty area.
อยู่ครับผมสำหรับเกมรุก แต่ผมอยากให้มัน เอาฮอลลงมากเลย หมายเลข 7 เล่นปีก ซ้ายครับตัวนั้นเล่นดีมาก speed ดีมากแต่ไม่ได้โอกาสลงเป็นตัวจริงสักทีครับผม เกมจะเริ่มกันแล้วครับ มาดูกันหน่อยดีกว่า นัดนี้โค้ชเขาสั่งการมายังไงครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันหวังว่าจะบุกเต็มที่นะผมอยากได้3แต้มกับทีมสักทีครับในลีกยังไม่ชนะใครเลยนะครับเรา
And this confrontation is underway.
<coughs> ไปให้ตัวบอลก่อนสวยเพื่อนกลางได้กลางได้เฮนรี่จะไปเอง
Henry.
เฮนรี่ อุ้ยสวยมากมีตัว
Well, on the way to the stadium, you and I bumped into a few of the visiting fans.
วิ่งให้แล้วไปเองครับเฮน รี่ โอ้โหให้ที่ไทเลอร์
They're not exactly happy with what they've been seeing in recent weeks.
ไงไทเลอร์รอ เพื่อนขยับ แล้วแทงต่อสวยครับ
However, 3 points today would catapult them out of the relegation zone, Lee.
ตัวไหนตัวไหน เห็นยัง เอ้า แล้วยังได้อยู่ เ จ้าสะอึกครับผมโทษทีเพิ่งกินหมู
Yeah, it's far from panic stations right now.
กระทะมา
So much football to be played, and that's what they'll try to do.
รอไปก่อน รอตลาดเปิดก่อนโอ้โหได้ไงอย่างงี้ <coughs> เอาหน่อยเพื่อน
Elliot Moore.
เกมลุกไม่ค่อยเอาเลยเว้ยไอ้สวยมาก คิลลี่แทงต่อสวย
Liam Kelly.
เพื่อนคืนพลิกซ้ายซ้ายขยับแล้ว โอ้โหไม่ใจโอเคได้แล้ว เบนแกน พลิกแล้วซัดเลย
In position to give them the lead, maybe.
ติดเซฟครับผมโอ้โหจังหวะทักทายจังหวะ
Well, that's sound goalkeeping to hang on to the shot like that.
แรกครับนาทีที่ 18 ตัวบนไป โอ้โหดูเปิดบอลไม่แม่นเลย เอาแล้ว มาแล้วครับแซมมวน ให้ต่อ
McDonald, dangerous looking attack. Well, for power, 10 out of 10.
โอ้ ย นึกว่าเข้าไป
For placement, maybe 8.
แล้วครับโอ้โหเสียวแวบ ดูจังหวะยิงของมิลิกครับผม ตัดด้วยขวาแล้วดูท่าประตู นึกว่าเข้า ตัวขยับแล้วจ่ายกันไปเพื่อน
Is it going to end up being productive for them?
สายได้สายไปก่อน
Just knocking it around, looking to carve out a chance.
ผมก็ไม่รู้จะสะอึกท่าไหน เฮ้ยสวยวะ ฟอร์ดเอาฟอร์ด โอ้ยบอกฟอร์ดเอ
Technically offside, but not by a lot.
้ ย เช็คน้ำหน้าหน่อยเพื่อน <coughs> ถลำไปแล้วจ่ายหู เพื่อนบีบบีบ บีบสวยมาก
Might jump in front.
เซฟ ครับโอ้โห
And the keeper did more than enough.
ผมพอจะอ่านจังหวะได้แล้ว
Well, the opportunity here for them to get their noses in front from the corner.
ผมไม่ควรกด L1 เพื่อให้มัน ยืมตำแหน่ง เว้ย ผมต้องกดเองครับต้องบังคับ ทิศทางของผมเองครับมันถึงจะขยับตามใจที่ผมคิด โอเคมาแล้วครับ1เซฟ โอเคดูหน่อยดูหน่อย เช็คหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
Over it comes.
โอ้โหไปไอ้เหี้ยโอ้ย ไม่ถึงครับผมจะบอกว่าปลายมือ
It has gone over the touchline for what will be a throw.
ไม่ถึงบอลเลย เมื่อกี้
Promising.
ยังไงแทงแน่นั่นไง
What can he do from here?
แทงแน่มาแน่ครับ
It might be.
โอ้โห
And there it
จ่อๆแกทำไมไปล้มอย่างนั้นน่ะหนู
is, the opening goal, 1-0, and they'll feel they deserve it.
โอ้โหผมเจอแทง นี้มันหลุดอย่างนี้อีกแล้วครับ
Well, here it is again.
ดูภาพช้ากันครับผม
The through ball is perfectly timed.
จังหวะดูดิ แล้ว
It causes havoc, but then there's plenty to do from there.
ดูครับเบิ้ ลหายเลยแล้วอ๋อไปล้มอย่างนั้น
He's hit it so well, lots of pace, lots of power,
พลาดเองครับจังหวะ นี้ผมพลาดเองดีแล้วผม ดักโอ้โหรู้มาก
and the keeper just can't react in time.
นี่แหละครับ ข้อหารู้มาก
Great stop.
หักเสาสองครับกดเสาแรกซะดู
Graham.
ครับ
And so it is, the first half story has been written.
หมดครึ่งแรกครับผม ก็โดนนำไป1-0ครับ ผมว่าเป็นจังหวะที่ผมยืนตำแหน่งผิดด้วยผม อ่านครับ
I think most fans would be pretty happy with this man's display so far.
ผมอ่านว่ามันต้องหัก ข้อ อ่านผิดครับ
Well, his manager will be delighted with him.
รู้ มากครับผม
He's been spot on in this game.
ครับมาดูกันต่อใน45นาทีหลังครับ
Plenty to consider based on what we've seen so far
เอาหน่อย ไม่รู้โค้ชแก้เกม มายังไงครับเดี๋ยวดูเพื่อน เล่นกันก่อน
as the second half begins.
ไป แทงต่อสวยมากเท เลอร์ยังไงเทเลอร์
Real danger. Excellent ball over the top.
ยกอีก ไอ้ พอใจบุ
Well, he's helped it out of there without much fuss.
ญ กระชากเข้าไปยิงก็ได้ครับผม
Flag raised for offside.
โอ้โหอย่าบอกล้ำหน้าอีก โอ้โหไม่เช็คไลน์กันเลยครับอยากจะได้ลูกเตะมุม
All the qualities you want in a £70 million
ไปเลยไอ เสือบุก ไอเสือโอ้โหไอ
player.
Looks promising, this.
ล้ำอีกไหมล่ะ
And he's made headway.
โอ้โห
It's an obvious offside.
check line you know check line อะ you know โอ้โห กี่ช่วงตัววะเนี่ย บุกเลยเพื่อนบุกเลยสวนกลับ counter attack เอา
Counter-attacking, very much an option.
วินเนลลงมาแล้วด้วยอ่ะ counter ไปแทงต่อสวยมากวินเนลไปวินเนลยังไงวินเนลเพื่อนโอ้โหดึงทั้งวันเอาขอดไปเสาไกล
Straight offside, but only just.
ลำ What โอ้ยล้ำหน้าตลอดเลยว่ะ มาแล้วครับผมบอลออกมาทางขวาครับผมโอ้ เมลิกรอเพื่อนขยับอยู่ให้มา สวยมาก
Moving the ball effectively.
เอามีพื้นที่เปิดอู้ซ้ายโล่งครับซ้ายเขา
Graham.
โอ้ ยเกรแฮมไม่มา
Chance to play it in.
รู้สึกเขาจะพอใจกับ1ประตูนะ ระวังครับระวังเขาขยับระวัง
McDonald. In position.
เซฟครับ ผม
And throwing himself up the ball.
รอบนี้ไม่อ่านแล้วครับอ่านมั่วซั่วเดี๋ยวเละอีกครับผม ยืนดักดีกว่า แล้วโอ้โหเต็มไม้เต็มมือครับผม นะครับแล้วโยกเข้ามา
Played into the centre of the box.
ยังไงเฮ้ยเอา
And a goal! A significant deflection.
โอ้ยรับได้นะถ้ามันไม่ฉลับรับได้นะ
The goalkeeper is looking up at the sky in disbelief.
ชูตีนกันมาทำไมครับ ดูภาพช้าครับ
Well, here we see a better angle on it, and there's nothing the keeper can do.
ผม จังหวะ
A significant deflection, and he's beaten.
คอร์ดเข้ามาไม่มี อะไรแล้วอะดูดิ มันยิงไม่มีอะไรโอ้โหฉลับอย่างนี้รับยังไงล่ะครับ โอ้ย
Well, let's take another look at that goal, shall we?
ดูอีกที จังหวะยิงเนี่ยเหมือนจะไม่ตรงกรอบแล้วโอ้โหเต็มเข่า แสกหน้าผมไปเลยครับ
Knocking it around, looking to carve out a chance.
มาแล้วแม็กโดนั ลเปลี่ยนมาขวา เกรแฮ
O'Connor.
มครับ
I understand there's been a goal in the Ipswich game.
ออกมา โอ้ยไข่ร่วงนะ อู้แล้วพื้นที่เปิดครับแม็กโด
Alan McInally.
It's a goal for Swindon Town.
นั ลแทงออกมา
It's been scored by Brett Pittman.
เปิดเยอะมาก
A fine individual effort, beating three defenders.
จะขยับไงเลยตอนนี้
8 minutes remain.
ครับโดนขึงครับ
1-0.
Regular
ขึงแล้วนี่ไง อู้เซฟกระจา
Oh, that was a terrific stop in a 1 versus 1 situation.
ย เอ้ยเอาหน่อยผู้อ่ะกู
Well, high fives all round for the goalkeeper.
พลาดลูกเดียวเองนะ
Absolutely fantastic.
โอ้โหแต่แม่งเป็นบอกเกิด เขาเรียกว่าอะไรโมเมนตัมทีมเปลี่ยนครับผมที่ผมพลาดอ่ะ เอาหน่อยสักลูกไปให้กูชื่นใจก็ได้
Sam Winnall.
ไม่เคยหวังเลยพวกมึงแล้วขอแค่นี้ นั่นแหละ
Dangerous looking through ball.
ฮอเข้าไปฮอต้องกดแล้ว
Now in a dangerous position.
กด
Can they produce the
แค่นั้น
You never know.
เอาบอล
They still believe in themselves.
เอา บอลหน่อยวะ เอาบอล
Well, we can see it again now.
กูโค ราชกูมาหมด เลย
It really is a difficult ball to defend against.
โอ้โหดูครับพักแล้ว สัตว์ ด้วยสายเนี่ยฮอมันต้องลง
Over the top and into space. And he chooses to use power in the finish.
มาเว้ยมันต้องตัวจริงแล้วครับ
Not much chance for the keeper when he's hit that hard.
ลง มาทีไรมัน หวือหวาตลอดครับผมฮอแต่ได้เป็นตัวสำรอง โอ้ยเอ้ยสวย ไป
Now he must favour the cross.
ลอง เข้าในลอง ยก
That's the clearance that was needed.
โอ้โหไม่ได้เอ้ยโอ้ไม่ได้แล้ว ครบแล้วกูถอยเลยแล้วจบครับ
Dempsey.
ผม
And that will be all for this game.
3 แต้มแรกของฤดูกาลก็ยังไม่
Defeat for the visitors. That's the story here, Lee.
มา ครับ โอ้โห
Well, I guess they might feel a little hard done by today's result.
ลุ้นสุด ๆที่เกมนี้ ผมพลาดลูกเดียวอ่ะ
Not a great deal between the two teams, but that winning goal will have knocked the stuffing out of this lot, I can tell you that.
ลูกแรกที่เสีย จริงๆนะ พลาด ครับผมเสือกไปอ่าน เว้ย รู้มากครับผมคิดว่าเขาจะยิงหักข้อแปลงง่ายๆเลย
Well, his performance in this particular game will have impressed many people, Lee.
ที่เหลือ ผมไม่พลาดเลยเห็นปะ ลูก2 ที่เสียก็โดนลูกแฉลบที่ เหลือผมช่วยเซฟตลอดเลยนะ
Well, that was a really, really good
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเกมแรก สำหรับผมผมเสียดายมากๆเลยว่ะถ้าผมไม่รู้มากในลูกแรกนะแล้วเราเซฟได้อะแล้วลูกที่2เราโดนแฉลบใช่ไหมแฉลบแล้วเข้าผมว่าอย่างน้อยเราก็มีเสมอว่ะโอ้ยผมรู้สึกผิดมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมยังเหลือเกมอีก1เกมครับใน part นี้แต่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่าโค้ชจะให้โอกาสเราลงในเกมต่อไปหรือไม่ครับหรือว่าจะต้องรออีกสักหนึ่งนัด ไปดูกันครับผม ครับผมเกมนี้ครับออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ MK Don ครับทีมเก่าของเดเล่อาลีก็ผมคิดว่าตอนนี้ฟอร์มเราถือว่าดีขึ้นนะผมยังมีจังหวะพลาดนิดหน่อย และก็อีกอย่างหนึ่งคือในความรู้สึกผมนะผมเริ่มจับจังหวะฟุตบอลได้แล้วผมเริ่มจับได้แล้วว่าผมควรพุ่งตอนไหนควรขยับไปทางไหนเว้ย โอเคก็ดีขึ้นครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันในเกมนี้ครับผมเป็นเกมในบ้านด้วยหวังว่า3แต้มแรกจะมาสักทีนะ ไม่รู้ด้วยว่า MK Don อยู่อันดับที่เท่าไหร่ ก็ถ้าในเกมมันมีให้ดูเดี๋ยวก็คอยดูพร้อมกันครับผมไปลุยกัน
And welcome to a game that
ครับผม พาทุกคนมาอยู่ที่สนามเหย้าของออกฟอร์ดครับผม เกมนี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ MK Don
Joining me here on the commentary box for complete coverage is Lee Dixon.
MK Don ถือว่าเป็นทีมที่คุ้น หูนะผมว่าทุกคนน่าจะ คุ้นหู
And what we have coming up for you
อย่างน้อยก็คุ้นหูเพราะเดลี่อาลีคนหนึ่งแล้ว
it's Oxford United,
ก็มียุคหนึ่ง ที่ช่วงโปเชตติโน่ปะ
and they face Milton Keynes Dons.
โปเชตติ โน่
Yeah, thanks, Derek. My advice to the players out there is try and get off to a quick start, be accountable for your own performance, but above all, go out and enjoy yourself.
มาซื้อเดเล่อาลีครับ ที่นี่แหละที่ MK Don ครับ ผมตอนนั้นผมยังไม่ รู้จักเลยด้วย เดเล่อาลีนะไม่ใช่ MK Don MK Don นี่ รู้จักมานานแล้วครับ
Should be a great game.
This is the lineup for the home team.
ครับมาดู line up ของเจ้าบ้านกันหน่อยครับผมออกฟอร์ดนัดนี้ผู้รักษา
Thinking 4-3-3.
ประตูก็ยังเป็นไอนุของ
Yeah, one central striker down.
เรานะครับ
The width comes from the wingers who stay high and wide.
แบ็คขวาครับเป็นแฮน สันครับเซนเตอร์คู่เป็น มอกับมูซินโญ่เหมือนเดิมและฝั่งซ้ายก็ยัง
Very narrow midfield and a conventional back four.
เป็นลัฟฟี่เหมือนเดิมครับ กลางก็ยังเป็นชุดเดิมนะส่วนหน้า3ตัวเปลี่ยนฝั่งซ้ายนะครับนัดนี้ใช้เป็นคูเปอร์ครับผม มาดูทางด้านของ MK ดอนกันหน่อย
The wing-backs are going to be crucial in this setup.
ก็จริงๆ ก็ไม่รู้จักใครหรอกครับแต่ถ้า
You've played in that position, Lee.
ชื่อก็พอ
Yeah, I didn't really like it.
อ่าน ออกครับผมหลายตัวเหมือนกันเฮ้ยหมายเลข
We always thought when we were playing against five at the back with the wing-backs exposed like this in this formation,
5 เนี่ยไอ้โพเลยเนี่ย ภูว่ามันอ่านว่าอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจตัวเนี้ยเป็นเด็ก
that 4-4-2 can really create a 2v1 down the side.
academy ของแมนยูนะเว้ย จริงๆผมเพิ่งรู้ <laughs> ผม
So keep your eye out for that.
ไปนั่งเล่นไอ้
And the three narrow midfield players to supply the support for the two forwards up front.
นี่มาครับผมไปสร้าง manager mode เล่นๆ ของผมซื้อเด็กแมนยูแบบ พวกที่ไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่ไอ้นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมเพิ่งรู้ ครับผมเกมจะเริ่มแล้วครับผม ก็ออกฟอร์ดของเราเป็นฝ่ายเคลียร์นะครับก็จะบุกจากซ้ายไปขวา ครับเกมเริ่มครับผม 3 แต้มแรกจะมาหรือยังครับนัดนี้
And they kick off here. Can he do from here?
ยังไง สวย
Kelly.
มีตัวขยับไหม โอ้โหเนี่ยเคลลี่ชอบไปยัดเอ้าได้ดู
Intercepting it intelligently.
เฮนรี่ครับเฮนรี่ให้แล้วยังไงใจแล้วซัดเลยเพื่อน
Cuts it back. Opportunity to take the lead.
ตันสโมไม่ได้อีกครับ
Stop the keeper. And turned out of play.
ยังครับผมยัง
So it will be a throw.
โอเคเฮ้ยแต่บุกดีซัดไม่ซัดครับ เอา เอ้ยออนเต้ไปแล้วเรียบร้อยครับ
And that puts them in position.
1-0 ครับผมนาทีที่ 6 ครับ MK ดอนครับโดนออกฟอร์ดขึ้นนำ <laughs> พูดชื่อผิดด้วยประเด็น <laughs> ตอนแรกจะบอกว่าออกฟอร์ดไว้ขึ้นนำ MK ดอนพูดสลับชื่อไงครับขออภัยด้วย <laughs> โคตรแย่เลยกู โอเค 1-0 แล้วครับตื่นเต้นจริงตื่นเต้นมาก เกมเลย โอ้ยเห็นไหมไอ้นุวิ่งขึ้นมาดีใจเลย
Well, as we see again here, it's a beauty of a ball over the top, and it's a sweet strike.
เห็นไหม ใครเห็นเหมือนผมบ้างโอ้โหถึงกับวิ่งขึ้นมาดีใจครับ
Absolutely lovely, controlled, stylish finish.
Well, let's have another view of that goal.
จังหวะ ยกมาแล้วบอลเล่ของแม็กเกรน ไทเลอร์ใจก่อน ง่ายๆอ่ะ นั่นแหละเคลลี่เห็นเคลลี่ไหมสวยมากแล้ว
Kelly.
โอ้โห
Tremendous intuition to win it, double progress.
สั่นของบอลอยู่ไม่มีใครบีบไม่บีบให้หน่อยเหรอ
Thompson.
พื้นที่มันเปิดเพื่อนนั่นไง
This looks promising.
โอเค ไอ้พวดอย่าพวดโอ เคเฮ้ยไอ้ตัวหลัง
And he's broken free.
โอ้โหเอาอีกแล้วไม่ขยับครับผมโอ้โห แบ็คซ้ายไปไหนอ่ะ มันจ่ออ่ะ
Here's a replay, and in many ways, it doesn't do justice to how patient they were in the build-up.
ปฏิกิริยา ช้ามากครับดู แล้วฝั่งซ้ายหายครับผม โอ้แล้วจะ
Just so composed,
ช้าเกิน
waiting for the right moment. And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him, gives him no chance to think.
มันจ่อมากเลยครับแล้วดู ขยับแล้วนะขยับ อีกแล้วครับแล้ว
A lovely finish.
ช้าครับ
Kelly.
ไปแล้วครับเบเนแกนโอเคเบเนแกนดันเองเลยรอบนี้ให้ก่อนนะให้ก่อนสวยมากเคลลี่ให้
Kelly. Well, there's been a goal elsewhere.
อีกได้ไหมครับ ไปเลย
Alan McInally with the latest.
ให้แล้ว ขยับ โอเคได้อยู่ ขยับขยับดิขยับดิ
It's a goal for Sunderland. 33 minutes played.
ขยับ โอ้
1-0.
Thanks very much as always, Alan.
เนี่ยตันเตะอัดเขาอีก แล้ว
And running it back, passing it around, Looking for the goal that would put them ahead.
เอสันให้ เอเซอร์
Mason.
โอ้โหพื้นที่บล็อกได้เคลียร์
And still a chance. Into the goalkeeper's grateful grasp at the second time of asking.
บล็อกได้ เฉยครับผมโอ เค เตะมาเกวงมาละโอ้โหแล้วดูเล่นโอเคได้อยู่ไป
Liam Kelly. Henry.
โอ้เคลลี่
Kelly.
เคลลี่ได้อยู่
And space here on the flank.
เพื่อนชี้แล้วเพื่อนชี้ทางสว่างแล้วสัตว์
Good looking cross.
แล้วยกมาไม่ได้ อยู่ดีครับโอเคได้ลูกเตะมุม
Clattered away. An opportunity to forge ahead from this corner situation.
ลุ้นกว่าเล่นเองอีกบอกเลย มาครับทอมสัน
Mason. Thompson.
ครับ เมาส์
Fraser.
เฟเซอร์มาแล้ว
And he's through here.
เซฟได้ครับ
Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of an outstretched gloves.
เฮ้ยกูเซฟให้เยอะแล้วนะ แล้วตอนนี้ทดเวลาบาดเจ็บครบแล้วหุ้ย
Great goalkeeping. Well, he denied a certain goal there.
ดีจังหวะนี้ดูครับค่อยๆออกมาแล้วปิดมุมดีครับผม
Great reflexes from the keeper.
ทำไมลูกที่โดนเราทำอย่างนี้ไม่ได้วะ <laughs> โอเคลูกเตะมุมโอเคเอาดีๆหน่อยเพื่อน โอกาสสุดท้ายของเขาแล้วในช่วงครึ่งแรก เคลียร์
Played into the centre of the box.
นี่ไงเคลียร์มึงก็
Goalkeeping right out of the top drawer.
เคลียร์วะ
I cannot believe he's kept that out of the net.
โอ้ย กูก็จะพูดโคราชอยู่แล้วเพื่อน
Absolutely amazing.
โอ้โหเซฟกระจายครับเกม
That is that for the first half here.
นี้ หนึ่งแต้มในบ้านกูก็เริ่มรู้สึกดีใจแล้วครับตอนนี้โอ้ย ครับมาต่อกันใน45นาทีหลังกันเลยครับ
Teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
โอ้โหเซฟกระจายจริง ครับเริ่ม top form แล้วเรา ปากหน้าก่อนสวยมีตัววิ่งแล้วขวาสุดเห็นไหม
Taylor. Conditions look pretty good for the counter attack.
ขวาสุด สวยมากเพื่อน ไป ทันไหมนะ ยังไงครับ เฮนรี่ ยกดีครับเอาอีกที
Great block. Delivered into the area here.
แล้ว นี่ไงไม่ได้ครับผมบอลอยู่ ไหน
No nonsense clearance.
เอาเขาจะสวนขึ้นมาครับเอาแล้ว
Mason.
มันมาข้างหลังเปิดเกมแรกกันครับ ปากิไทเลอร์ตัววิ่งแล้วสวย
Taylor.
ล้ำไหม
Be able to produce from this position.
ล้ำไหมยกมาโอ้โหไม่ได้
Into the box. Following the clearance, it will be a corner.
วิลเลียมมันยัง cover อยู่ครับผม โอเคดีเกมลุกดีขึ้นเยอะเลยครับจากนัดที่แล้ว นะครับเป็นลูกเตะมุมครับยังไงเอ่ยยกเข้ามาครับเฮน
And firing it into the area.
รี่แ ล้วไม่ได้เช็ดครับเก็บได้อยู่
Well, no end product.
แม็กเกรนให้ ยังไงแทงสวย
Kelly.
แฮนสันกูลุ้นกับมึงอยู่โอเคไม่ เป็นไรไม่เป็นไรตั้ง
Teammate in support.
เนี่ยตัววิ่ง เอ้ยสวยมากแล้วซัดเรียบร้อยครับผมแม็กเกน2ประตูครับเกมนี้
Support promising. Re-establish their advantage.
2-1ครับขึ้นนำอีกครั้งครับผม โอ้โห ดูจังหวะ
Well, here's a replay. He's done really well to get his head up, pick out a teammate.
เคาะบอลแล้ว แม็กเกนสอดสวยมากแล้วดูครับผม
And because he's on his own, he collects himself and he finishes it perfectly past the keeper.
พลิก โอ้สวยงามครับ ผมด่ามันไปเยอะด้วยเคลลี่เนี่ย โอเคทำได้ดีครับผมขึ้นนำอีกครั้งทีนี้อยู่ที่เราแล้วต้องช่วยเซฟแล้วผมว่ามันโหมบุกแน่นอน MK ดอน
Gio.
โอเคซ้ายขวาไม่มีสวยเพื่อนตัดได้แล้วไปเลยแม็กเกนไปเองมึงกำลังมั่นใจ นั่นแหละ ยังไง
Liam Kelly.
มีตัววิ่งไม่ได้ซ้ายขวาไม่ได้ว่ะโอเคตั้งใหม่ไม่เป็นไรไม่รีบโอเค
Cameron Brannigan.
ให้แม็กเกนก่อนสวยมาก เฮ้ยอย่าเพิ่งเบิ้ลดิ
Do they mean business on this occasion?
เบิ้ลต่อสวย เอ้ยชิปไม่ชิปแล้ว สวยมากไทเลอร์แล้วได้ยิงไม่โดนบล็อกก่อน
Cooper.
นิดเดียวครับผม โอ เคไปดูตัวประกบ
Need to keep their concentration and the game should be theirs.
น้อยกลาง โอเคไม่พวดโอเคเดินตัวนั่นไง
Showing a willingness to attack as they must, given the circumstances, time running out.
มาแล้วโอ เคเฮ้ย อย่ามาสองตัว อย่ามาสองตัวตัวเดียวพอตัวเดียว พอ เช็คไลน์ด้วยโอเคอย่าให้เขาพลิกนั่นไง
This could be the equaliser.
เคลียร์
Absolutely spot on.
โอ้ย้อนไม่เป็นไร นั่นแหละเอายังไงไปไงต่อครับ
Cooper. Henry.
นี่แหละที่กูต้องการจากพวกมึงอ่ะเขาเคาะกันไป เรานำอยู่เราไม่ต้องรีบครับ
It might be on for them.
ยังไงครับยังไงเพื่อนมีตัวขยับให้แล้วจ่ายสวยมากขยับหน่อย โอ้โหมันครองเกมเป็นบาซ่าเลยนัดนี้ เอาถึงบอลเล่แล้วเรียบร้อยครับผม3-1ครับนาทีที่90 บวก 1ครับผมตอนนี้เข้าช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับ
Superbly done.
3แต้มแรกมาแล้วครับโอ้โหการันตีด้วยลูกนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูภาพช้ากันหน่อย
Well, here's the replay, and the passing move is almost unstoppable.
ดูจังหวะเคาะ บอลครับโอ้โหขึงนานมากจังหวะนี้ติด
The movement is key for me, and it's a dream of a finish.
ผมนึกว่าจะ ได้โดนสวนกลับ แล้วแต่แรก
Pure quality.
โอเคทำได้ดีนัดนี้แม็ก
It's the hardest technique to get right for me.
เกนเอา Man of the Match ไปเลยจริงๆ เล่นดีมาก
It's all about the timing.
โอ้โหสะกิดปลายเท้า ครับตอน นี้ 90 นาทีครบแล้วนะครับทดเวลาบาดเจ็บก็น่าจะครบแล้วเหมือนกันนั่นไง
Scoreline here. Just the 1 minute left in normal, and that is that.
อยู่ที่ กรรมการแล้วจบ
But a tale of woe in terms of the scoreline as far as the visitors are concerned here, Lee.
เกมครับผม 3 แต้มแรกมาแล้วครับ หลังจากนี้แหละโมเมนตัมของเราน่าจะมา
Well, Derek, even with that formidable defence, and we've talked about them a lot of late,
ดีกว่านี้ ครับผม คือตอนนี้ผมเริ่มจับ จังหวะที่ผมบอกอะผมเริ่มจับจังหวะ
things can go wrong. It's almost like they've never met each other before.
การรับ บอลการปัดการยิงตำแหน่งถูกแล้ว
A bizarre performance from them today.
ตอนนี้เหลือ แค่เพื่อนแล้วถ้าเพื่อนมันยิง
0 points, and they can't argue with any of that.
ประตูได้เยอะๆผม รับรอง เรา3แต้มรัวๆแน่นอน ทำได้แล้วครับสุดท้ายก็เก็บ3แต้มแรกของฤดูกาลได้แล้วเว้ยดีใจมากอะ <laughs> โอเคต่อไปครับเป้าหมายต่อไปคือการรักษาฟอร์มครับผมแล้วก็รักษาโมเมนตัมของทีมผมจะพยายามไม่อ่านให้มากเกินไปครับบางจังหวะที่อ่านได้ก็จะอ่านบางจังหวะที่ยืนคุมตำแหน่งเอาก็จะยืนเดี๋ยวเราค่อยๆปรับไปเรื่อยๆผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องลุ้นต่อไปคือเพื่อนร่วมทีมครับเกมรุกมันต้องดีกว่านี้เว้ยเพื่อที่จะเก็บ3แต้มและยิงประตูให้ได้มากขึ้นโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ part นี้ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและคลิปต่อไปของซีรีส์นี้แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ใน part หน้านะครับผม